สวัสดีค่ะค่ะ สวัสดีชาวชาว YouTube ทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนการพับผีเสื้อค่ะ เป็นรายงานวิชาของคอมพิวเตอร์นะคะ ค่ะเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยดีกว่าเนาะนี่คือตัวผีเสื้อค่ะถ้าทำออกมาแล้วมันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะ อุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่งนะคะคัตเตอร์ค่ะกรรไกรแล้วก็ไม้บรรทัดค่ะและนี่ก็เป็นกระดาษนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบสีไหนนะคะ ก็สามารถเลือกใช้ได้เลยค่ะ เอาสีไหนดีอ่ะ เอาสีไหนดีอ่ะ เอา สีเหลืองดีกว่าเนาะ สวยดี เริ่มแรกนะคะ นี่คือกระดาษ เอ สี่ นะคะ แล้วก็พับ พับลงมานะคะ เดี๋ยวก่อนเนาะ ต้องให้มันต้องระวังนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เท่ากัน เอาด้านนี้ดีกว่า นี่นะ ก็พับให้มันตรงอะค่ะ ไอ้สามเหลี่ยมอันนี้นะคะ เพื่อนๆจะสังเกตว่า เรา มันจะเป็นขั้นแรกของการพับกระดาษเกือบจะทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะพับนกพับอะไรทั้งสิ้น เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วแล้วเราก็ตัดเอาเฉพาะสามเหลี่ยมนะคะ ที่เราต้องการออก คนตัดก็ตาดีด้วยสิคะ เดี๋ยวจะโดนมือ ระวังนะคะ ถ้าเกิดเป็นน้องๆก็สามารถให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายด้วยเนาะ นี่ค่ะ ไว้ นี่ค่ะ อืม โอเคแล้ว พอตัดเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ค่ะ สี่เหลี่ยมนี่เนาะ เสร็จแล้ว พอเราได้สี่เหลี่ยมรูปนี้แล้วนะคะ เราก็พับกลับมาค่ะ จะกลายเป็นสามเหลี่ยม เสร็จแล้วนะคะ มันจะได้สามเหลี่ยมรูปนี้ค่ะ พับอันนี้นะคะ ลงมา ขั้นตอนคล้ายๆกับการพับ
เอ๊ะหนู
ขั้นตอนคล้ายๆกับการพับนกนะคะ
ดู ที่ว่าเครื่องไปแค่สองนาที
นี่ค่ะ ค่อยๆเนาะ ถ้าเกิดเราต้องการให้มันสวยงามก็สามารถ ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ค่อยๆรีดได้ รีดให้มันเรียบเลย เวลาเราเน้นกลีบมันจะได้โอเคหน่อยค่ะ เมื่อเราได้อย่างนี้นะคะ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ ช้าๆเนาะ เพราะว่าเผื่อเพื่อนบางคนจะทำไม่ได้ นะคะ ก็เหลืออีกด้านหนึ่ง ด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ แค่พับลง แต่ต้องระวังหัวมุมตรงนี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราพับไม่เท่ากันเนี่ย มันจะเป็นอุปสรรคต่อ การทำปีกผีเสื้อค่ะ เนื่องจากวันนี้นะคะต้องขออภัยด้วยค่ะ เพราะว่าโรงเรียนเราเนี่ยจัดงานวันคริสต์มาสค่ะ เสียงเลยดังไปนิดนึงค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว เอาไม้บรรทัด กรีดนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ ได้เป็นสามเหลี่ยมสองลูกค่ะอย่างนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปดูที่ปลายของมัน มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่เนาะ จะเป็นอย่างนี้ด้วย อันนี้คือหนึ่งชั้นนะคะ อันนี้คือสองชั้น จะเป็นอย่างนี้ เพื่อนๆเช็คของเพื่อนๆก่อนนะคะ ว่าทำพับขั้นตอนนี้ถูกหรือเปล่า เดี๋ยวจะงงกัน นะคะ พอได้อย่างนี้แล้ว เราก็เอาชั้นเอามือของเรานะคะ สอดเข้าไปข้างในค่ะ แล้วก็ค่อยๆเนาะ เพราะว่าอย่าให้ตรงนี้มันยับนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่สวย ค่อยๆเนาะ นี่ค่ะ ต้องจัดกลีบดีๆนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เป็นแบบเหมือนจะสำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราจัดกลีบไม่ตรงเนี่ย ผีเสื้อเราเบี้ยวแน่นอนเลยค่ะ ปีกหลุด นะคะ ต้องโอเค ต้องแบบจัดดีๆหน่อย ขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าจะเป็นน้องๆก็ให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ เพราะว่ามันจะต้องใช้ความละเอียดเหมือนกัน นี่นะคะ ค่อยๆค่ะ ค่อยๆค่อยๆเลย เอ้ย จะตรงไหมเนี่ย ตรงไหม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  อ่า โอเค นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เมื่อเราเช็คดูแล้วว่าโอเค ด้านในมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ด้านนอกมันจะเป็นอย่างนี้ นี่มีสาม หนึ่ง สามอันนะคะ อันนี้มีอันเดียว เช็คดูของเพื่อนๆก่อนนะคะ ว่ามันโอเคไหม โอเค ถ้าเราเช็คดูเสร็จแล้วนะคะ ด้านในเป็นสามอันแล้ว เราก็รีดเลยค่ะ เราต้องแบบระวังนะคะ ให้มันตรงๆกันหน่อย รีดนะคะ อืม นี่ค่ะ มันก็จะตรงพอดีเลย เสร็จแล้วนะคะ ด้านนี้ที่มีสามอันนะคะ เราก็พับ ไปหนึ่งอัน พับอันนี้นะคะ พับอันนี้ หรือเพื่อนบางคนเนี่ยถนัดตรงนี้ก็พับอันนี้ไปก็ได้ค่ะ ได้ค่าเท่ากันค่ะ เมื่อเราพับอันไหนแล้วนะคะ มันจะได้ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นสามเหลี่ยม กลับมาเป็นสามเหลี่ยมเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะกลายเป็นสามเหลี่ยม พอเปิดมาก็จะกลายเป็นสามเหลี่ยมอีกด้านหนึ่ง พอเปิดมาตรงนี้ก็จะกลายเป็นสามเหลี่ยมอีกด้านหนึ่งนะคะ ค่ะ เสร็จแล้ว พอเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ก็เหมือนกับที่เราทำมา ตั้งแต่แรกนะคะ ก็คือ กลับค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันเป็น เหมือนเดิมใช่ไหมคะ แล้วก็ทำต่อค่ะ ค่อยๆนะคะ เดี๋ยวปีกผีเสื้ออย่างที่บอกมันจะไม่ตรง และผีเสื้อมันจะบินไม่ขึ้น พูดเหมือนมันบินได้นะคะ นี่นะ ค่อยๆ ค่อยๆค่ะเหมือนขั้นตอนแรกเป๊ะเลย เสร็จแล้วนะคะนี่ เห็นไหมคะว่ามันจะกลายเป็นอย่างนี้ สามเหลี่ยมใหญ่ แล้วสองเหลี่ยมเล็ก สองสามเหลี่ยมนะคะ นี่ แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมด้วยเห็นไหม มันจะกลายเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ อืม เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็รีดค่ะ รีดให้มันเหมือนเดิม ถ้าคนพับตรงนะคะ เห็นไหมคะ มันเหมือนมันจะเท่ากันเกือบหมดเลย แล้วก็กลับค่ะ ด้านนี้เป็นอย่างนี้กับด้านนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็หันหัวกลับมา เหมือนเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเราก็ พับนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนไม่ถนัดอย่างนี้ก็สามารถหันเข้าหาตัวได้ค่ะ แล้วก็ เอาอันนี้นะคะ อย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ พับอันนี้นะคะ ขึ้นไปข้างบนค่ะ พับให้มันเลยนะคะ พับให้พับให้ขอบตรงนี้นะคะ มาเลย อันนี้ออกไปเยอะๆเลยค่ะ ยิ่งเยอะเท่าไหร่ผีเสื้อก็จะยิ่งสวยนะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างจะยากมากนะคะ อืม นี่ค่ะ ต้องกดกดแรงๆค่ะ เราก็เราก็จะได้เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็พลิกกลับมาจากด้านนี้นะคะ เป็นด้านนี้ค่ะ แล้วก็จะพลิกกลับมา นี่เห็นไหม เสร็จแล้วนะคะ ไอ้ตรงจะงอยที่มันโผล่พ้นขึ้นมาเนี่ยนะคะ เราก็ พับมันลงค่ะ พับมันลงเลย พับลงแบบให้มันชิดแบบแน่นๆเลยค่ะ มีอะไรก็กดๆไว้เลย โอเค เพราะว่าหัวหัวมันจะได้สวยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นอย่างนี้ อุ้ยตายละ เสร็จแล้วมันก็ได้เป็นอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับมันขึ้นเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ ค่อยๆพับขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดเป็นกระดาษ เอ สี่ ขาวนะคะ มันจะพับขึ้นง่ายค่ะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นกระดาษแข็งเนาะ กระดาษสีแข็งมันก็จะต้องใช้ความพยายามนิดนึง ถ้าเกิดน้องๆนะคะ คนไหนคือไม่สามารถพับขึ้นได้ก็ให้ผู้ปกครองช่วยได้ค่ะ เพราะว่าผู้ปกครองเนี่ยเขาจะแบบมีแรงมากกว่าเรา ค่อยๆพับนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวผีเสื้อจะเสีย อืม ค่อยๆนะคะ แข็งมากค่ะกระดาษ ค่อยๆนะคะ แต่อีกขั้นขั้นตอนนี้นะคะ ไม่ต้องรีดนะคะ เพราะว่าถ้าเรารีดเนี่ย เดี๋ยวผีเสื้อมันจะพุงๆ มันจะไม่สวย มันจะแบนเกินไป เราชอบผีเสื้อที่มันอวบๆสวยๆใช่ไหมคะ ก็เหมือนคนแหละค่ะ คนก็ชอบอวบๆขาวๆไม่ใช่นอกเรื่อง นี่ค่ะเราก็จะได้เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วถ้าจะให้เป็นผีเสื้อที่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็ นี่คือเปิดตรงกลางใช่ไหมคะ มันก็คล้ายๆผีเสื้อ แล้วก็กดปีกมันลงนะคะ กดปีกมันลง กดปีกมันลงนะคะ ไม่ต้องกดแรงมากนะคะ กดพอให้แบบ มันโอเคอ่ะ อืม นี่นะ เดี๋ยวก่อน โอเค แล้วเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆสงสัยว่า เอ๊ะ ผีเสื้อมันต้องมีหนวด ได้เลย ถ้า เดี๋ยวเราไปทำหนวดก่อนเนาะ นี่นะคะ กรรไกรค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นสำหรับน้องๆ ก็คือจะอันตรายมาก เดี๋ยวให้ผู้ปกครองอ่ะช่วยด้วยก็ได้นะคะ โดยจะเอากรรไกรเนี่ยตัดลงมา ตัดขอบๆนะคะ อย่าให้ขาดนะ ค่อยๆ โอ๊ย ขาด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  แล้วก็ใจเย็นใจเย็น อ๋อ นี่ไง ได้แล้ว อีกหัวนึง นี่ค่ะ อันนี้เป็นด่านที่แบบ โอ้โห ค่อนข้างยากเลย ผีเสื้อ หนวดผีเสื้อเนี่ย เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลย ก็จะกลายเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็สามารถ เอาไปแต่งหรือทำเป็นโมบายได้นะคะ นี่ค่ะ ผีเสื้อ ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ ให้ความรู้เกี่ยวกับการพับผีเสื้อนะคะ ไปพอสมควรแล้ว ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะพับผีเสื้อตัวน้อยนั่นนะคะ ออกมาได้น่ารักนะคะ แล้วก็สามารถเอาไปแต่งเป็นโมบายตกแต่งตามประตูห้องได้นะคะ ก็น่ารักไปอีกแบบนึงค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ ก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ